เจ้าคือบ่เอาอันนี้เนี่ยนี่นี่
สวัสดีค่ะแม่ครัวบ้านนอกสิปิ้งเป็ดเนาะค่ะ ลูกสาวหมักมาให้เรียบร้อย บ่มีหยังหลายค่ะหมัก ใส่กระเทียม ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาค่ะ ครัวบ้านนอกก็จะปิ้งเนาะค่ะ ปิ้ง มากินกับลูกค่ะ กลับมาบ้านค่ะ ค่ะบ้าน กลับมาบ้านค่ะเบิ่งหน้าตาค่ะ ครัวบ้านนอกก็จะ ปิ้งกุ้งนำค่ะพี่น้อง ปิ้งกุ้ง ปิ้งกุ้งปิ้งปีกเป็ดเนาะค่ะแม่ครัวบ้านนอกซื้อปีกเป็ดมาให้ลูก
เออคือเป็ด
อ่า ซื้อปีกเป็ดมาน้องสาวกำลังปิ้งค่ะน้องสาวมาปิ้งซอย ค่ะสุกค่ะโอ๊ยคือมืด มืด สุก สุกแล้วยัง บางอันก็สุกแล้วบ่
ถูกคุณ เหลืออยู่สามอัน
ค่อยสุกไปเนาะค่ะ ค่ะแม่ครัวบ้านนอกจะเอาเนื้อ เนื้อไปย่างเนาะค่ะ เนื้อ เนื้อไปย่าง เนื้อมาย่างนะคะ ติ๊บ นะคะ ย่างเนื้อย่างเนื้อย่างเนื้อ ครัวบ้านนอกสิย่างมันนี่ค่ะ ค่ะ เห็นบ่คะ แต่แซ่บอีนั่นค่ะเนาะเนี่ย ปีกเป็ดย่างเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ปีกเป็ดแล้วก็ กุ้ง เดี๋ยวลูกสาวกำลังเฮ็ด กุ้งแช่น้ำปลาอยู่ค่ะ กินอีกมื้อนึงค่ะมื้อแลงก็เมื่อแล้วกลับกลับไปที่ทำงานค่ะ กลับมาเยี่ยมบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บ้านแม่ครัวบ้านนอก แม่ครัวบ้านนอกลูกสาว อยู่ในบ้าน ค่ะพี่น้องสุกก็ได้ค่ะเลี้ยวเห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปิ้งเนื้อแล้วค่ะบาดนี้
นี่กระดาษใส่ปะ
ค่ะเป็นตาแซ่บเลยค่ะพี่น้อง ปิ้งเอาค่ะน้ำมันจังบ่หลาย ย่างย่างเนื้อเค็มนะคะพี่น้อง มาหาลูกก็มีก็ดีใจแล้วค่ะเนาะ กลับมาบ้าน เดี๋ยวไปทำงานต่อค่ะ มีแห้งก็ทำไปนะคะงาน เมื่อแห้งยามใดก็กลับมาอยู่เรือนเฮานะคะพี่น้องเนาะ ยังหาเงินได้อยู่หาต่อไปเลี้ยงชีวิตเจ้าของบ่แม่นว่าลูกลูกบ่เลี้ยงนะคะลูกเขาอยากให้ออกอยู่แต่ว่าแม่หันดื้อ แม่ดื้ออยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานงานเจ้าของเคยเฮ็ดเนาะค่ะแล้วพี่น้องเนาะ ก็อยากเฮ็ดต่อไป ลูกแฮ่งบ่อยากให้เฮ็ดลูกอยากให้เซามาเฮ็ดล่ะลูกเขยก็ว่าแม่เซาเฮ็ด บ่เซา กูสิเฮ็ด <laughs> เถียงเขาเนาะค่ะเถียงเขา อยากอยากอยากเฮ็ด เขาก็ตามใจเขาก็บ่เขาก็บ่บังคับ ความสุขของแม่เขาบ่บังคับลูก แม่ครัวบ้านนอกกลับมาอยู่นำลูกก็สิกลับมาอยู่บ้านก็สิมานั่งมานอนซื่อๆเนาะค่ะ หลานก็บ่มีเขาก็บ่มีลูกค่ะจักเป็นหยังจั่งบ่มีลูกแต่งงานกันห้าหกปีแล้วก็ยังบ่มีลูกอยู่ อยากได้หลานอยู่เนาะค่ะเนาะมันบ่ได้ ค่ะเสร็จเรียบร้อยปิ้งเนาะค่ะเนาะ มีกุ้งกุ้งปิ้งปีกเป็ดปิ้งแล้วก็มี เนื้อเค็มปิ้งเนาะค่ะ ย่างเอาปิ้งเอาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะที่เขามาชม ให้สุขภาพแข็งแรงกับทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะมีเงินมีทองใส่นะคะเนาะพี่น้อง กดติดตามให้แม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อค่ะ <laughs>